โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
สวัสดีครับ กับผมนายสมบัติสเกตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านฉาง ในนามผู้บริหารคณะครู และนักเรียนได้ร่วมกันจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตในรูปแบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้จัดสรรงบประมาณให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดบ้านฉาง จัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับ การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ในรูปแบบออนไลน์ขึ้นในครั้งนี้ผมขอเป็นหนึ่งในพลังที่จะก้าวเดินต่อไปพร้อมๆกันกับทุกท่านและผมพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรและนักเรียนของเรียนวัดบ้านฉางทุกคนปฏิบัติและจัดกิจกรรมต่างๆอย่างมีคุณธรรมความโปร่งใสพร้อมที่จะรักษาผลประโยชน์ของรัฐและมอบความเป็นธรรมให้กับทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมตามโครงการโรงเรียนสุจริตซึ่งเป็นนโยบายสำคัญที่ต้องยึดถือปฏิบัติถือเป็นหน้าที่ของผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนต้องให้ความเอาใจใส่ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม และหลักธรรมาภิบาล ต้องบริหารด้วยความเป็นธรรมซื่อสัตย์สุจริต โดยพัฒนานักเรียน ซึ่งถือว่าเป็นเยาวชนของชาติ ให้เป็นคนเก่งคนดี มีคุณธรรม มีคุณลักษณะห้าประการคือ มีทักษะกระบวนการคิด ความมีวินัยความซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมต่อไป ต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะครูและผู้จัดนิทรรศการทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาบุตรดีมี ครูโรงเรียนวัดบ้านฉาง ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดบ้านฉางในการเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตค่ะ โรงเรียนวัดบ้านฉาง ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการครูเครือข่ายโรงเรียนสุจริต ที่โรงเรียนวัดชากลูกย่า สพป.ระยองเขตหนึ่ง จากการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ข้อ หนึ่ง ขยายผลให้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรของโรงเรียนรับทราบ ข้อ สอง ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ข้อ สาม จัดกิจกรรมคนดีของแผ่นดิน กิจกรรมเยาวชนไทยหัวใจสตรอง กิจกรรมปปชสปทชุมชน กิจกรรมสพทน้อย และขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริต ข้อ สี่ โรงเรียนได้จัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อตอบสนองคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต เป็นการสร้างความตระหนักและปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่มั่นคงและยั่งยืน
จากแนวยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต มุ่งเน้นให้ความสำคัญในกระบวนการปรับสภาพสังคม ให้เกิดภาวะที่เรียกว่า ไม่ทนต่อการทุจริต โดยโรงเรียนวัดบ้านฉาง เมื่อได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต ได้สร้างความตระหนักและปลูกฝังทักษะกระบวนการคิด ให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยสอดแทรกไว้ในโครงการ กิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียนทุกปีการศึกษา ให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ รับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน นอกจากนี้ ฝ่ายวิชาการและคุณครูทุกสายชั้น ได้นำหลักสูตรการป้องกันการทุจริตมาบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ร่วมกับวิชาหน้าที่พลเมือง เพื่อตอกย้ำและปลูกจิตสำนึกในการแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม สร้างพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับและไม่ทนต่อการทุจริต ขอขอบคุณคณะครูทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมการจัดนิทรรศการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ของโรงเรียนวัดบ้านฉาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ในรูปแบบทางไกล ขอบคุณค่ะ
ชีวิตไม่ได้ราบรื่นทุกสิ่ง ต้องเรียนรู้ความสุจริตใจ